ล้าน สมัยมือดีมือว่านหาบลากไปหาเขา สมัยผู้เบามักกินเหล้าสมัยผู้เฒ่ามักเล่นสาว
มาหลังเวทีครับพี่น้อง
จักหัวดำ
อำเภอบ้านแท่นชัยภูมิครับ
จักหัวขาวโทรคุยกันยาวยาว
บ้านลุบค่าย
ก่อนสอน
ชัยภูมิ มาเบิ่งอีพ่อสวนครับพ่อจำนงค์ ลือชาครับลำ
เอ
ผมมาซอยพ่อสวนเป่าแคนครับ
โอ้ย ละน นวล เอ้ย
เป็นการลำก่อนแบบโบราณครับ
เอาละครับวันนี้เจ้าพาในสากโกทำท่านตามตำนานของพระพุทธองค์ทรงสีทำบุญดีทำบาปตัวพอความกลัวเป็นเหตุพระพุทธเทศบอกแกงแสดงไว้ใส่หูคือทำบาปมันได้ไปสู่ฐานะโลกทำบุญไปเมืองแม่นบอลแดนสวรรค์ฟ้ากะทำกรรมดีขันสีได้ขึ้นสวรรค์ต้องยองยองทำกรรมซัวนั่นละต้องลุ่งบ่อแม่แดงพอมีไผ่รู้แจงพอว่าเคยเห็นจากเนื้อเมละสวรรค์หน้าโลกโจแต่บ่เคยพอ คือพอแต่พอเราเอาได้ฟังไผ่พอสิเปรียบเยียบเยียบฟังผู้ทอพอเสียวพรหมายนรกนั้นเปรียบไฟสาเหมือนดังความสุขสาวันนี้คือความสุขเพื่อนเปรียบคนเอาไว้พยักไปเมืองฝ่าสวรรค์พร้อมยมโลกให้ทำดีละชั่วตัวเจ้าเป็นถึงถ้าสิก้าวให้วิ่งเฮิงมากนั้นจบผมทำนุ่งกับสิขอปาโลบปาโลบเป็นสวรรค์ให้มันยอดสวรรค์คือท่านเทวดาแล้วอยู่แต่เด้อพอให้ฟังก่อนสวรรค์ได้แก่ยังคำว่าสวรรค์นั่นแยกออกเป็นศัพท์ในละภาษามาก่อนแต่งของลงไว้เป็นสักกามาใส่ในศัพท์แยกออกมีสองศัพท์บอกไว้มาใส่สวรรค์สาธุนั้นเดิมแรกเป็นสูแปรเด้อพอละวดีหรืองามง่ายได้หมายอ่างอ่างข้านั้นแปลว่าไปยอดเลิศอ่างข้านั้นแปลว่าไปยอดเลิศฟังเอาเถิดพี่น้องน้ำอ่างแห่งสวรรค์ นี่แหละคุณพ่อร่วมขบวนทุกสั้นสูงต่ำตามลำดับแต่จากตุ่มนะครับปอดอัปปลาชันมีเสบันทรงผลเป็นของเทวโลกหกสันอยู่ทำต่อยถอยล่าวาดีในหกสันส่วนเอเทวโลกเด้อครับนับแต่ใส่วัติพอนับแต่จาตุ่มดาวดึงสายามารุสิตาปรินิมิตาวามาหกสันจาตุ่มนั้นหมายกันว่าสีในสวรรค์สันนี่ไม่นายเฝ้าสีคนตั้งอยู่บนขอบค่ายเขาใหญ่อยู่ขั้นท่อนซึ่งเป็นเขาที่เกียรติอยู่บนวนล้อมมีมาบริวารหลอมเขาจะไม่ระวังหลอบเขาเมื่อนี่อยู่ใต้สมเมนนั่นอยู่สูงเขาสมเมนโลราชนั่นตั้งอยู่วางกลางสมุทรมีเขาจักรวาลเป็นระวังย่านหลอมที่จอมเขาต่างสัตบันท่านยิงตำราจริงบอกแก่ผมนั้นมองเห็นนี่ทางสารลับเจ้าเฮานั้นเป็นกษัตริย์อยู่ท่านก่อนละพาผิดปอกข้องปอกล่างเป็นผู้ปกครองสร้างบริวารลายโมโย อนาทักขินแม่เท้าวิรุลานางข้องปกป้องผงพี่น้องพี่น้องอยากเกงผงพันทิศปัดถิมแม่วีรุ่นปากขาขอบปองของล่างเป็นผู้ปกป้องทางบริวารหลายหมู่หลายหมู่อยู่นั่นเด้อทักษิณแม่ไทยรุ่นลานางข้อง ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมทีมงานคณะเจ้าภาพครับขอบคุณครับผม